เอ่อไอ้เมื่อกี้นี่มันตัดไปดื้อๆงั้นนะ มันมาเตือนว่า มันเต็มแล้วต้องเอาอะไรออกบ้างผมก็เลยเอารูป วิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ออกบ้าง ก็มาคุยกันต่อ ไอ้ก่อนที่จะซ้อมก่อนที่จะแข่งนกในช่วงเวลานั้นน่ะมันจะต้องนกมันจะต้องซ้อมแล้ว เขาก็บอกว่าเฮ้ย นกเขาไม่ได้ซ้อมนกเขาไม่ได้ทำอะไรนกเขาอย่างงู้นนกเขาอย่างนี้คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยกับนก ผมก็เลยเอ๊ะ แล้วไม่ซ้อมแล้วเดี๋ยวจะทันกันไหมเนี่ย แต่อีกสามสี่วันให้หลัง เขาคงลืมที่เขามาคุยกับผมว่านกเขาไม่ได้ซ้อมเขาบอกว่า อ๋อนกเขาเอาไป เขาเอาไปซ้อมเขาไปเขาไปซ้อมทุกวัน วันหนึ่ง ยี่สิบห้าไมล์สามสิบไมล์ตอนนี้นกไปถึงห้าสิบไมล์แล้ว เอาไอ้สามสี่วันก่อนบอกนกไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรวันนี้ บอกเอาไปทุกวัน ไปยืนที่ห้าสิบไมล์ เป็นอาทิตย์แล้ว อ้าวนี่ตกลงจะมีความลับอะไรกับผมเนี่ยแต่ผมก็ไม่สนใจแล้วนะไอ้ความลับของคุณนะถ้าคุณแข่งไม่ชนะผมอย่าเอาความลับของคุณมาให้ผมเลยผมไม่ผมไม่ตามคุณอยู่แล้วแหละ แล้วก็ ก็ปล่อยเขา ก็มาวันนี้เอาอีกแล้ว ให้กินยาสี่วันผมบอก กินยาสี่วัน ผมก็มาคิดเอาเองแล้วกัน บอกผม เลี้ยงผิดว่าเนี่ย หรือว่าเขาเลี้ยงไม่ถูก แต่มันก็ไม่แน่นะเพราะว่าเขาเลี้ยงนกมาตั้ง มากกว่าค่อนชีวิตเขาตั้งแต่เมืองไทยจนมาถึงที่นี่อายุเขาก็เท่าไหร่เข้าไปแล้วเนี่ยหกสิบ หกสิบกว่าเข้าไปแล้วนี่ เขาเลี้ยงนกมานานกับผมประสบการณ์มากกว่าผม ผมว่ายังไงเนี่ยนะ สิ่งที่เขาทำมันน่าจะถูกต้องกว่าผมแต่ทำไมมันตรงข้ามกับสิ่งที่ผมทำ คือนกตอนเช้าไอ้ก็อย่างที่บอกว่า ผมพยายามให้กินยาเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ผมดูอาการของนกก่อนปล่อยนกออกไปบินถ้านกของผมบินได้เป็นชั่วโมงก็แสดงว่านกของผมเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถ้าบินผิดปกติ รู้นี่เลี้ยงนกเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีแก้ไขแล้ว นะ ของที่จะให้นกกินเนี่ยมัน พยายามผมพยายามที่จะหาของที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะผมพยายามที่จะศึกษา ไปหาอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมาทำให้มัน เอามาให้มันมาช่วยมันเพราะอย่างไงพวกอาหารเนี่ยอาหารเนี่ยพวกนี้ที่มันกินเนี่ยอย่างเดียวเนี่ย เนี่ยอย่างที่เห็นเห็นเนี่ย เมื่อกี้ให้กินข้าวเปลือกกินข้าวเปลือกเสร็จเนี่ยผมก็ไม่ให้อาหารที่ผมผสมเอาไว้เอง ให้มันกินถ้าผสมรวมกันกับข้าวเปลือกเนี่ยข้าวเปลือกมันก็เหลือมันก็ไม่กินหรอก อ่ะก็ วิธีของเขา นกเขาไม่ได้บินเลยอาทิตย์นี้เขาบอกซ้อมก็ไม่ได้ซ้อม ผมเอาไปซ้อมเมื่อวันเอ่อวันพุธ แต่ผมไม่ซ้อมไกล เหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนี่ผมให้นกบินเนี่ยประมาณสองชั่วโมงสิบห้านาทีซ้อมครั้งเดียวแล้วก็บินบ้าน แต่อาทิตย์นี้เนี่ยผมก็ซ้อมครั้งเดียวเหมือนกันแต่ว่านกผมจะบินประมาณชั่วโมงสี่สิบนาที แล้วก็บินบ้าน วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจับมันอาบน้ำ หลังจากที่มันอาบน้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นี่ผมจำไม่ได้เลยเพราะว่าไม่ได้จดเอาไว้แต่รู้ว่าหลาย น่าจะเป็นเดือนนะมั้ง นะเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆนะเป็นไงผ่องไหมลูกฮะดูซิผ่องไหม ฮะ ผ่องไหมดูนะไอ้ขาเป๋ของผมเห็นไหมตัวเนี้ยขาคดเห็นไหมเนี่ย วันนั้นผมเอาไอ้ไอ้ชิปลิงเนี่ย ใส่เข้าไปมันใส่ไม่ได้เดี๋ยวผมจะต้องหาวิธีอาจจะต้องใส่ข้างเดียว กับไอ้ห่วงของมันเนี่ยไอ้นกตัวนี้เป็นห่วงเงิน นะ สู้ได้ไหมสู้ไม่ได้หรอก เวลานกมันบินเนี่ย มันจะเอาขาเนี่ยไป เกี่ยวไว้ข้างหลังมันเวลามันบินผมไม่รู้ว่า ความรู้ของผมนี่ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าถ้ามันถูกต้องผมก็ไม่รู้ว่า พวกคุณรู้กันหรือเปล่าเวลานกบินเนี่ยมันจะต้องเอา ขาของมันเนี่ยเกี่ยวกับหางของมันเวลาบิน นะ ก็โอเค ดูสภาพรวมๆแล้วก็ใช้ได้อาทิตย์นี้ก็ ค่อนข้างที่จะหนักหน่อย ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่เคยเอาขึ้นเลยนะเนี่ย ไอ้ตัวเนี่ยเพราะผมกล่าวว่าผมจะแข่งแค่โดดไปเลยทีเดียว จุดสุดท้ายไม่ต้องแข่ง โดดไปเลยทีเดียวดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ที่ผมบอกไอ้สี่ตัวของผมเนี่ยผมมีแค่สี่ตัวเนี่ยผม สามารถมันได้ตั้งแต่จุดแรกถึงถึงจุดสุดท้าย ก็ดูซิว่า อาทิตย์นี้อาจจะเอาขึ้นมันมีไอ้ตัวนี้เบอร์สี่ห้าแล้วก็ไอ้ คู่ไข่มันเบอร์สี่สี่ชนกับม้าหน้าอกแขกที่ผมเคยถ่ายให้ดู อ่ะ นี่ไอ้ตัวนี้ตัวแสบ เบอร์ห้าสิบสาม แม่งมาแล้วไม่ยอมลง ทางงวดที่แล้วมาแล้วลงเนี่ยนะของผม ติดกันเป็นพวน ดูสภาพแล้วมันก็ใช้ได้นะ ไหนว่าเบอร์ห้าสามอยู่ไหนไว้ตัวแสบ อันนี้มาก็ไม่ยอมลงเหมือนกัน อัดชาวบ้านก็ตลอดเวลา มันอยู่ไหนวะ ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าสามดิเบอร์เบอร์สามสิบหกเออ เออดูที่หาไม่เจอวะ อยู่แถวๆนี้แหละ อ่ะเดินไปดูข้างใน นี่ติ๊กกระเป๋าตัวเก่งผมอาทิตย์นี้ ตัวไหนกัน ตัวนี้คู่ไข่มัน ตัวเต็งของผม เบอร์สามสิบเก้า เบอร์สี่สิบ ไอ้ตัวนี้มีปัญหาไอ้นี่ลูกไอ้ห้าสิบเอ็ด จะตายอ่ะวันนั้นน่ะมันกำลังจะตาย เมื่อ จุดแรกผมไม่ได้เอาขึ้นผมไปเอาขึ้นจุดที่สอง เห็น ท่าทางอาการมันดีขึ้น ก็มาฝูงแรกให้ผมคู่ไข่มันเหมือนกันเบอร์สี่สิบหกไอ้เบอร์นี่เบอร์สี่ห้าเบอร์สี่สิบหกคู่ไข่มันสองตัวเลยกำลังจะตาย ก็มาอยู่ อันดับให้ผมอ่ะก็พูดถึงว่ามันบินใช้ได้ก็แสดงว่ามันค่อนข้างที่จะดีแล้วผมก็เลยเอาไปจดเทียงเอาไว้ อาทิตย์นี้แข่ง ตัวนี้ ตัวนี้ นี่คู่ไข่มันคู่ไข่เบอร์เนี่ยเบอร์สี่สิบหก ไอ้นั่นเบอร์สี่สิบ นี่ไอ้ตัวนี้บินที่หนึ่งให้ผมนั่นแหละตัวไหนวะ เออไอ้ตัวนี้มันรู้สึกจะเป็นตัวนี้มั้งเนี่ยไม่ใช่หรอวะ ตัวไหนไว้สีดำ นี่มาดูตัวนี้ ยังสองจิตสองใจว่ายาวขึ้นดีไหมเพราะว่าเป็นห่วงเงินธรรมดาเป็นห่วงเงิน กะว่าจะเอาขึ้นจุดหน้าแล้วก็พักเลยไปแล้วก็ไปชิงจุดสุดท้ายเพราะจุดเนี้ย ไม่มีใครเอานกขึ้นหรอกนกเงินเนี่ย แต่ตัวเนี้ยผมจะบอกให้นะ ไอ้เบอร์สามสิบแปด ผมบอกไอ้จุดไอ้ตัวเนี้ยไม่ไม่มีระยะให้มันบินกันแล้วกันเนี่ยมันก็บินใช้ได้นะนะแต่จุดแรกมาจุดที่สองมามันก็ ก็ไปดูไอ้ไอ้นั่นสิที่ผมถ่าย ไอ้ เขาเรียกใบประกาศผลน่ะ มันก็มา อยู่ใกล้ๆให้ผมอ่ะ เนี่ย ไอ้เนี่ยบินหกร้อยไมล์สบายแน่นอน ไอ้ตัวนี้มันมีชูโมเดอร์แจนสัน นะผมเอามาเข้ากับไอ้ อะไรของผมวะ ไอ้ Radio ยู เอส เอ อ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีต่อชุดที่สาม งั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาว่ากันใหม่ชุดที่สาม